โลกเลยโลกโลกโลกแล้ว
ไม่ใช่อันนี้ของพี่สองอัน
เร็วๆแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อะไรเนี่ย
โอ๊ยขอโทษเดี๋ยวส่งให้พี่ปีเลยเดี๋ยวค่อยคุยกันเสร็จอันนี้ก่อน
จริง
แป๊บนึงนะ
ปกติเราต้องมาเบียดกันตรงนี้
อ่ะ อันนี้เอาลงนิดนึงได้ไหมคะ
ลงอีกนิดนึง
อันนี้สื่ออะไรวะ
เพราะว่ามันอยู่ไกลอ่ะมันอยู่ไกลกัน
แนะนำตัวก่อนครับ 7 8 9
ก็สวัสดีครับสวัสดีครับพวกเราบัส
Because of You I Shine สวัสดีครับพวกเรา BUS ครับก็ฮาร์ทก็รู้สึกยินดีมากๆครับแล้วก็รู้สึกว่าเราเหมือนได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนของชิ้นนี้ด้วยครับก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจครับ ก็เหมือนกับพี่ฮาร์ทครับก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้มาในงานสำคัญสำคัญ
เป็นปีแรกเลย
ใช่
ใช่ครับปีแรก
ปีแรกของเรา
บรรยากาศวันนี้มาเจอแบบแฟนๆมาเจอคนให้กำลังใจ
ก็จริงๆวันนี้รู้สึกว่าแฟนๆมาเยอะกันมากครับแล้วก็ผมเห็นข้างหน้ามีทั้งขบวนพาเหรดมีอะไรเต็มไปหมดเลยก็ดีใจครับรู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่ดีสำหรับวันนี้ครับ อ๋อ ไม่พูดถึงไม่ได้
เลือกกันเองก็ไม่
ไม่เชิงครับ
ใช่ครับ ตัวนู้นชื่ออะไร
อ๋อ ไอ้
ดูเขินๆนะครับแบบเป็นการแนะนำคนที่ดูเขินนิดหน่อย
ไม่เคยแนะนำตัวเก่งหน่อย
ถ่ายเลยลูกแต่เต็มที่ตามสบาย
แค่น้องชาย
แค่น้องชาย
ก็คือแค่ไหนแค่นั้นแค่
น้องชาย
จะเป็นเรื่องต่อกันหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้
ฟังแล้วครับ
ชอบมากเลยครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ดีมากครับ
พอได้แค่ว่าแบบ
ใช่
พูดได้ไหมไม่ทับทางกันครับ สามารถฟังทั้งสองเพลงไปพร้อมๆกันได้ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยแค่ไหนแค่นั้นเนี่ยกลับมาก่อนเนาะ เกือบจะใกล้จะ4 ล้านวิวแล้ว
จริงเหรอครับ เราเพิ่งฉลอง
เพิ่งฉลอง3 ล้านไป
ใกล้4แล้ว
โอ้ย
ถ้าแบบไป4 ล้านวิวเนี่ยเราจะมีอะไรแบบ พิเศษไหมแฟน
4 ล้านวิวทำอะไรคิดตรงนี้เลย
เราคิดตรงนี้เลยไหม เดี๋ยวเรา
ยังไม่รู้ยังไม่ได้เก็บไว้ผมลากมาคิดกลับมาจากอเมริกาก่อนเลย
ใช่
ครับเดี๋ยวให้พี่มาช่วยคิดครับรอพี่มากลับมา
ถ่ายตอนสับ
อ๋อ
อ่า
การท่องเที่ยวภาคใต้ใช่ไหมครับ
ทำไงดีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
สาม
ก็จริงๆเมื่อวานพวกเรา
แอบ
ดูมาก่อนแอบดูแบบ แอบดูคลิปมานิดๆหน่อยๆแล้วรู้สึกว่าแบบ
คิดถึงช่วงเวลา
ใช่ครับ
ว่า คือเรามันเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นแบบเราไปถ่ายทำกันนานมากแล้วเหมือนแบบเราก็ไม่รู้เลยว่าที่เราไปถ่าย เมื่อวานจริงก็เป็นครั้งแรกของผมที่ได้เห็นว่าแบบชิ้นงานที่เราแบบตั้งใจทำลงไป ก็คุยกับจินว่าแบบชอบมากรู้สึกว่ามันทำให้คิดถึงช่วงเวลา
ที่ผมดูมันก็เป็นบรรยากาศที่ดี แล้วก็รู้สึกว่าจะส่งความ positive ไปทุกคนได้ ทุกคนดูก็น่าจะมีรอยยิ้มกันเยอะอยู่ครับผมว่าสนุกนะสนุก
ใช่ ครบรสครับครบรสในรายการ มีทุกอย่างเลยครับสุขทุกข์เศร้าดีใจสนุกหัวเราะอะไร
ความเป็นครอบครัวมีหมด
ใช่
เพื่อนสองคนนะเวลาไม่ใช่มัน spoil ว่าเป็นบาสที่โย
เป็นอะไรนะ
บัส
เป็น
บวกหลายคนเลยครับผมว่า
จริงๆมีอีกเยอะเลยครับ
เยอะมากมาย
จะมีเยอะ
พี่ๆมามากมายครับ
ห้ามพลาดเลยใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ห้ามพลาด
ตอน ห้ามพลาด
ห้ามพลาดอ๋อ
ห้ามพลาดสัก
แน่นอนครับ ห้ามกด skip หรือกดคูณ2ไว้แต่นิดเดียวเลยครับหนึ่งวิที่คุณพลาดไปอาจจะมี
ไทยแลนด์ดูไม่ได้ละ
ไทยแลนด์ที่กดคูณ3อะมีคูณ3กดคูณ3แล้ว
กลับเมื่อมากลับมาโชว์เมื่อกี้อะค่ะ มีแบบโชว์พิเศษใช่ไหมคะน้องจั๋ง
อ๋อ
เพลงที่แบบในรายการอะไรเงี้ยมาโชว์ให้แฟน
ใช่ครับก็
มีสองนะครับก็เพลงรถของเล่นที่ผมเคยโชว์ในรายการมาก่อนแล้วก็อีกเพลงหนึงก็คืออยู่บำรุงครับก็เราบอกว่ามันก็เหมาะกับบรรยากาศแบบตอนเอาเป็นเพลงแบบสุดท้ายแบบ จอย
นี่จริงรถของเล่นก็เป็นเพลงที่ผมได้เขียนแรปใหม่ขึ้นมาด้วยใช่ครับมาทำกับพี่จินครั้งนี้ก็ปกติผมไม่ค่อยได้แต่งแรปเพลงที่แบบเหมือนกับว่าแรปกับพี่จินสองคนอย่างเงี้ยไม่เคยทำมาก่อนเลยเป็นครั้งแรก
ก็จริงๆตอน battle จั๋งก็ ร้องก่อนได้ไหม ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็ตอน789 Time Capsule ผมก็แบบเคยไปจอยของจั๋งแล้วก็แต่งรอบนี้กลายเป็นว่าจั๋งมาจอยของ
จอยของพี่จินแทน
ใช่
ก็ไปจอยกัน
มีงาน
ไปมาครับ
ดูใหม่
เจเจชอบกันไหมต้องถามอย่างนี้ดีกว่า
ก็แสดงว่าในงานต่อๆไปอย่างเงี้ยอาจจะเป็นว่าอาจจะได้แบบฟังโชว์ของ ภูแล้วก็ฮาร์ท
ฮาร์ทเอ็กซ์ภูธัชชัย
อันนี้ก็เป็น
วิ่งเล่นนะไม่ใช่ร้องเพลง
แม่
On the ground
อาจจะเป็น Phutatchai
On the ground
Phutatchai กับฮาร์ทเต้น on the ground
อ๋อ
น่าสนใจนะฮะ
ไม่มีอะไรคาดเดาได้ครับทุกคน
อาจจะเป็นแรปก็ได้
ใช่
ยูนั่นโน
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า
บอกว่าเจอเป็นแฟนไงอะไรนะ
จริงวันนี้ศิลปินที่เดินมาอาจจะเป็นเราก็ได้นะวันนี้ไม่รู้เลย
มีเหรอเนี่ย
อันนี้เดี๋ยว
มีวันนี้มีเดินมาผมเห็นอยู่
ก็คือเราไง
อ๋อเรา
กลับไปดูก่อน
โอเคงั้น
คุณจินวุค
อ๋อได้ ยังไงก็ฝาก BUS7 เด็กๆของพวกเราด้วยนะครับก็คือเอ็นดูสุดๆช่วงนี้คือแบบซ้อมกันหนักมาก แล้วก็จริงๆผมเขาอะถ่าย MV มาแล้ว แล้วผมก็แอบไปต่อ MV มา แล้วก็ดูก็คือแบบพวกเขาเก่งกันมากจริงๆครับแล้วก็ ผมก็อยากจะบอกว่าเขาตั้งใจทำก็ขอให้ทุกคน support เต็มที่นะครับ แล้วก็ support พวกเรา5คนด้วยนะครับ เพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจเหมือนกันครับ แล้วก็ support พวกเรา BUS 12เพราะว่าเดี๋ยวก็มาแน่ครับ
เอ้ย เอ๊ะอีกนานไหมเดี๋ยวขอโทรศัพท์ไปหาพี่ยงก่อนนะ
เมื่อไหร่นะเมื่อไหร่นะ
เมื่อดีครับเมื่อไหร่ดีครับ
คือจริงๆเรารู้แล้วแต่เราไม่บอก
แค่นี้ตอบไปฟังแค่น้องชายไปก่อนนะ
อ๋อโปรโมทแค่น้องชายก่อนครับตอนนี้ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กล้องขอกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม
แก่ไงค่ะ อ่ะเดี๋ยวต่อกล้องกล้องงานก่อน เดี๋ยวต่อกล้องพี่ปีนะกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
กล้องนี้ต่อนะครับหนึ่งหนึ่งสองสาม
ต่อด้านหลังตรงไหนกล้องนี้นะกล้องนี้ โอเคค่ะ
ขอกล้องนี้นะคะมองด้านขวาค่ะ
ขอกล้องนี้ต่อกล้องนี้นะคะ
ขอวิดีโอหน่อยค่ะ วิดีโอด้านหลังวิดีโอวิดีโอ วิดีโอ วิดีโอ วิดีโอ
วิดีโอที่แปลว่าขยับได้ลูก
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม โอ้เขาเรียกโบราณมากใครเรียกพ่อหนุ่ม โบราณมากพ่อหนุ่มแย่มาก
ครับ
ขยับมาทางนี้